นะครับอ่ะเปิดมาเลยที่หน้าที่สี่นะครับ ระบบย่อยอาหาร ซึ่งระบบย่อยอาหารเนี่ยภาษาอังกฤษก็คืออะไรเอ่ย digestive system เนาะ การที่มันจะมีระบบได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นสัตว์กี่เซลล์เอ่ย มันจะต้องเป็น multicellular organism หรือว่าเป็นกลุ่มของสัตว์หลายเซลล์ ถามว่าถ้ามีเซลล์เดียว มันมีระบบย่อยอาหารไหม คำตอบก็คือไม่มี ถูกไหมครับ การที่มันจะมีระบบย่อยอาหารนะครับ มันจะต้องมีกลไกกินอาหาร กินเสร็จย่อย ย่อยเสร็จทำอะไรครับ ดูดซึม ใช่ไหมครับ เมื่อทำการดูดซึมแล้ว ก็ต้องขับถ่ายเอากากอาหารเหล่านั้นเนี่ยทิ้งไปภายนอกใช่ไหมอ่า คราวนี้ในรูปแบบของการย่อยอาหารเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นสองวิธีนะครับ วิธีการที่หนึ่งเรียกว่า intracellular digestion นะครับ หรือว่าเป็นการย่อยภายในเซลล์เนาะ ไอตัวสิ่งมีชีวิตนะครับ มันจะกลืนเนาะ หรือว่ากินอาหารเข้ามานะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นแบคทีเรียใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะกลืนเอาแบคทีเรียเข้ามา หลังนั้นเมื่อหลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำการกลืนเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะย่อยด้วยเอนไซม์ที่มาจากอะไรครับ มาจากไรโซโซม ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะครับ อ่า ใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่าไฮโดรไลติกนะครับ จากไรโซโซมในการย่อยอาหาร โอเคนะครับ วิธีการกินแบบนี้เราจะมีชื่อเรียกเฉพาะว่า phagocytosis จำชื่อตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ phagocytosis เป็นการงับเหยื่องับอาหารเข้ามา เมื่อมันกินแบคทีเรียเข้ามาแล้วนะครับ ตัวของแบคทีเรียหรือว่าอาหารของมันเนี่ยก็จะเก็บอยู่ในถุงนะครับ ถุงนี้ก็คือ food vacuole จากนั้นก็จะทำการย่อยด้วยอะไรครับ ย่อยด้วย hydrolytic enzyme นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้า food vacuole ที่มันเก็บเข้ามาใช่ไหมอ่า เราจะพบได้ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่นอะไรบ้าง โปรโตซัวต่างๆ เนาะ อ่า ไฮดราอ่าไม่ใช่ไฮดราสิ ต้องบอกว่าเป็นพารามิเซียม ใช่ไหมครับ อะมีบา แล้วก็ยูเกรนาต่างๆ เนาะ โอเค โอเคนะครับ คราวนี้ในการย่อยอีกหนึ่งรูปแบบเนาะก็จะเป็นการย่อยภายนอกเซลล์นะครับ หรือว่า extracellular digestion มันก็คือการกินอาหารเข้ามาก่อน เอามาเก็บไว้ในไหนเอ่ย นะเก็บไว้ในโพรงของลำตัวใช่ไหมครับ เมื่อเก็บไว้ในโพรงของลำตัว มันก็จะมีการหลั่งน้ำย่อย ซึ่งเป็นน้ำย่อยแบบย่อยจริงๆ ใช่ไหมครับ ออกมาย่อย และเมื่อย่อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการดูดซึมกลับเข้าสู่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือด หรือว่าระบบน้ำเหลืองก็ว่ากันไปใช่ไหมอ่า ซึ่งไอ้เจ้า extra cellular digestion เนี้ยนะครับ มันก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ และทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ ทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์เนาะ เน้นไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือทางเข้าและก็ทางออกของอาหารมันคือทางเดียวกันใช่ปะอ่า ทางเข้าและทางออกทางเดียวกัน ทางเข้าและออกของอาหารเท่ากับโครงสร้างที่ชื่อว่า mouth นะครับ หรือว่าปากนั่นแหละใช่ไหม ลองนึกสภาพว่าไอ้เจ้าไฮดราตัวนี้นะครับ มันกินอาหารเข้ามาใช่ไหม เมื่อกินอาหารเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ อาหารก็จะถูกย่อยด้วยน้ำย่อยซึ่งอยู่ภายในเนาะ เมื่อย่อยเสร็จแล้วปั๊บนะครับ มันก็จะปล่อยพวกกากอาหารต่างๆออกคืนสู่ภายนอก ซึ่งกากอาหารที่ปล่อยคืนออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นพวกซากที่ไม่สามารถย่อยได้เนาะ ไฟลัมนะครับที่จะมีระบบย่อยอาหารที่เป็นทางเดินอาหารที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีไนดาเลียกับ Platyhelminthes นะครับ ไนดาเลียก็คือมีสมาชิกนะครับ ก็คือไฮดราปะการัง อะไรอีก ไฮดราปะการัง ตัวของดอกไม้ทะเลนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น Platyhelminthes มันคือกลุ่มของหนอนตัวแบนถูกไหมครับ Platyhelminthes Plat แปลว่าแบนแบนใช่ไหม มันก็จะเป็นในกลุ่มของ Planaria ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายขยายความเพิ่มในเนื้อหาด้านล่างนะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีทางเดินอาหารสมบูรณ์เนี่ย มันก็เข้าทางปากออกทางทวารหนักนะครับ ก็จะเป็นตัวของไฟลัมที่เหลือ คราวนี้มีคำถามที่สำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำถามก็คือ แล้วฟองน้ำล่ะ มีทางเดินอาหารปะ คำตอบก็คือฟองน้ำนะครับไม่มีทางเดินอาหารเพราะว่ามันไม่มีเนื้อเยื่อที่ จริงจังไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงนั่นเองนะครับ อ่า พี่ขออนุญาตรวบเลยอีกตัวหนึ่งก็คือฟองน้ำกับพยาธิตัวตืดนะครับ ไม่มี ทางเดิน อาหารนะครับ รู้จักพยาธิตัวตืดไหมอ่าพยาธิตัวตืดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตะขอเกี่ยวอยู่ด้านหัวใช่ไหม แล้วลำตัวของมันก็จะเป็นปล้องเป็นปล้องนะครับ ที่มีข่าวว่าเอ่อน่าจะเป็น ชาวจีนนะครับกลืนกลืนไข่พยาธิเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็ไปอุดตัน ในลำไส้ เนาะสยองขวัญมากนะครับหมอก็ไปผ่าออกมาเนาะ เป็นอะไรที่แบบเอ้ยอย่าไม่น่าเลยนะครับถูกไหม นะน่ากลัวมากๆนะครับ อ่ะให้เวลาจดสักหน่อยนึง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะให้เวลาจดนะครับ เคยเห็นพยาธิตัวตืดตัวจริงไหมนอกจากห้องปฏิบัติการนะครับ เออ แบบบางทีนะครับใน สมัยเด็กๆที่อึออกมานะครับแบบเด็กบางคนเขาก็จะมีพยาธิเนี่ยหลุดออกมาได้นะครับ ก็ สยดสยองนิดนึงเนาะถูกไหมนะครับเอออ่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับ รูปแบบการกินอาหารของสัตว์นะครับคราวนี้สัตว์ของเราเนี่ยเนาะมันก็จะมีรูปแบบการกินเพื่อเอาไปย่อยเนี่ยนะครับที่แตกต่างกันเนาะ อย่างเช่นไอ้เจ้าน้องตัวแรกเนี่ยมันคือน้องอะไรครับ herbivore เนาะหรือว่าโคอาล่าใช่ไหมครับมันคือตัวกินพืชนะครับ กินพืช ทางเดิน อาหาร ยาวใช่ไหมครับ ทางเดินอาหารยาวเพราะว่าพืชมันย่อยค่อนข้างที่จะยากอาจจะต้องใช้โปรโตซัวช่วยย่อยมีแบคทีเรียช่วยในการหมักต่างๆใช่ไหมครับ เออก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบเนาะของไอ้พวก อ่า herbivore นะครับ ตัวที่สองนะครับ carnivore carnivore ก็คือพวกสัตว์กินเนื้อ ทางเดินอาหารสั้น ทางเดินอาหารสั้นเพราะว่า เนื้อเนี่ยมันย่อยง่ายนะครับ มันเป็นโปรตีนแป๊บเดียวก็ย่อยเสร็จแล้ว คราวนี้พอทางเดินอาหารมันสั้นเนี่ย มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องกินอาหารค่อนข้างที่จะถี่ เพราะว่ามันหิวบ่อยนะครับ ก็เหมือนกับคนนี่แหละนะครับ ถ้าใครที่ กินเนื้อเยอะๆเนาะ มันก็จะหิวได้เร็ว ถูกไหมครับ เนาะ โอเค ส่วนไอ้เจ้าน้องหมีเรานะครับ อาจจะเข้าใจว่ามันกินพืช แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น omnivore เนาะ มันสามารถกินได้ทั้ง เอ่อพวกแมลง ถูกไหมครับ พวกน้ำผึ้ง หรือแม้กระทั่งการกิน พืชก็ได้ นะครับ กินเนื้อ แล้วก็พืชนะครับ สุดท้ายจะเป็นกลุ่มของ detritivorous นะครับ หรือว่า detritivore ไอ้เจ้าตัวนี้ฟังฟังดีๆนะครับ หลายคนอาจจะเอาไปโยงกับ ตัวของ decomposer ถูกไหมครับ decomposer อันนั้นมันเป็นผู้ย่อยสลาย แต่อันนี้เป็น detritivore หรือว่าผู้กินซาก เขาได้กินซากกับย่อยสลายนี่มันต่างกันยังไงเอ่ย กินซากคือผู้อะไรครับ ผู้ย่อยสลายหรือผู้บริโภค ให้คิดดิ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก นะครับ เอ่อ สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือไอ้เจ้าตัวกินซากเนี่ย มันเป็นผู้บริโภคนะครับ นะ กินซาก โดย ต้องกิน เข้าร่างกาย จากนั้นจะทำการ ย่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยสารอินทรีย์ออกไป ในขณะที่ถ้าเป็น decomposer นะครับ เป็นเห็ดรายีสต์พวกนั้นก็จะมีการหลั่งสารออกมาก่อน เพื่อย่อยนะครับ หลังจากย่อยเสร็จแล้วก็จะทำการดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกาย อันนี้เป็นจุดต่างนะครับ ระหว่าง decomposer กับ พวก detritivorous นะครับ อ่า โอเค ได้เนาะ สี่รูปแบบนะครับ อ่า โอเค จริงๆมันก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ก็คือการย่อยเชิงกลเนาะ กับการย่อยเชิงเคมี อันนั้นก็สามารถแบ่งได้เหมือนกัน เอ่อ หนึ่งในเรื่องที่มักจะสับสนมากที่สุดก็คือ การ peristaltic หรือว่าการขย้อนของ ของหลอดอาหาร หรือว่าของลำไส้ต่างๆเนี่ย มันเป็นการย่อยเชิงกลหรือเปล่า มันมีการเปลี่ยนแปลงพยาธิสภาพของอาหารหรือเปล่า ให้น้องๆลองนึกตามพี่นะครับ เปลี่ยนไหม ถ้าเราขย้อนเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะกลืนอาหารเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้จัดเป็นการย่อยเชิงกลถูกไหมครับ บางตำราหรือว่าบางอาจารย์ที่เขาสอนเขาก็บอกว่าเนี่ยเธอมันมีการย่อยเชิงกลนะเพราะว่ามันมีการบีบอัดอาหาร บีบอาหารก็จริงแต่ว่าอาหารมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรเลยใช่ไหมครับ เนาะ บีบยังไงก็ตามเนี่ยเวลามันไปเจอไปพบเจอกับเอนไซม์ซึ่งอยู่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารหรือว่าไปเจอกับเอนไซม์ซึ่งอยู่ในลำไส้เล็ก เอนไซม์พวกนั้นต่างหากที่เป็นตัวทำงานหลัก นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเข้าใจใหม่นิดหนึ่งเนาะ ในขณะที่การย่อยเชิงเคมีนะครับว่าจะต้องมีการตัดพันธะอยู่แล้วนะครับ ขอสรุปให้ฟังตรงนี้สั้นๆเนาะที่ไม่ได้ใส่ไว้ให้อย่างเป็นทางการนะครับ การย่อย เชิงกลนะครับ กับเชิง เคมี นะครับตัวของเชิงกลจะไม่มีการตัดพันธะเคมีนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอาหารทางกายภาพเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงตามกายภาพ ของอาหารในขณะที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงเคมีนะครับ มีการ ตัดพันธะ เคมีนะครับ โมเลกุลของสารอาหารจะมีขนาดเล็กลงอันนี้สำคัญมากๆนะครับ โมเลกุลของสารอาหารมันจะต้องเล็กลงถ้าไม่เล็กลง ก็ไม่เป็นเชิงเคมีถูกไหมครับ โมเลกุล อาหารโมเลกุลของสารอาหารดีกว่า โมเลกุลของสารอาหารจะเล็กลงอันนี้คือหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อืม และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมเนาะของ การ ย่อยอาหารในส่วนต้นนะครับ ยากไหม อย่าเพิ่งยากเนาะเออนะครับเราเราไปกันเรื่อยๆเพราะว่าคอร์สเนี้ยเราไม่ได้เน้นความเร็วหรือว่าอะไรเลยนะครับเสร็จตอนไหนก็ตอนนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่จะอยากให้เน้นก็คือเราต้องเข้าใจจริงๆนะครับมีอะไรที่ไม่เคลียร์ถามมาได้เลยในแชทนะครับตอบให้ทันทีอยู่แล้ว นะครับหรือว่าถ้าพี่ ตอบไม่ได้นะตอนนี้พี่จะหาคำตอบมาให้จนได้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะจบตรงนี้เสร็จนะครับ น่าจะหิวข้าวแน่เลยอ่ะเพราะว่าพี่สอนเสร็จทุ่มหนึ่งเนาะ ใครที่ยังไม่กินข้าวเนี่ย ก็ หาขนมมากินนะครับเออ โอเคนะ เสร็จแล้วยัง โอเค ไปกันอีกนะครับ คราวนี้ในระบบนิเวศของเราเนี่ยนะครับ ตัวของสัตว์เองก็จะมีกลไกในการปรับตัวนะครับ เพื่อ อ่า ใช้ในการกินอาหารนะครับคำศัพท์พวกนี้เราอาจจะเจอในบทที่เป็นการเกี่ยวข้องกับ เรียกวิธีการในการกินอาหารมากกว่า นะครับ อย่างเช่นตัวที่หนึ่งนะครับ suspension feeding ก็คือการกินอาหารด้วยวิธีการการกรองนะครับ การกรองกิน ตัวอย่างของการกรองกินเช่นอะไรบ้างครับ น่าดูในนี้เลยมันก็คือเจ้าวาฬนั่นเองนะครับ น้องวาฬมีอะไรอีกครับที่กรองกินได้ เอ่อพวกเพรียงคอห่าน แล้วก็มี ปลาบางชนิด นะครับ จะใช้รูปแบบในการกรองกิน ก็คือให้น้ำค่อยๆผ่านเหงือกนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆ ดักเอาอาหารที่มันผ่านเหงือกเนี่ยนะครับ กินเป็นอาหารเนาะเป็นวิธีการในการกรองกินนะครับ อันที่สองก็คือ fluid feeding นะครับ fluid feeding fluid ก็คือเป็นของเหลว feeding ก็คือการกินนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้างูเนี่ยนะครับ มันก็จะเจาะผิวหนังเข้ามาเพื่อกิน ของเหลวภายในภายใต้ผิวหนังของเราใช่ไหม เพราะฉะนั้น fluid ก็คือ การ เจาะหรือว่าการ ดูด กิน นะครับ เช่น แมลงกลุ่มต่างๆนะครับ ที่เจาะผลไม้ด้วยเนาะหรือ ยุงนะครับ ประมาณพวกนี้นะครับ ไม่แมลงก็ยุง <laughs> ใช่ไหมครับ เออนะ อ่ะจดนิดนึงนะครับ คราวนี้วิธีการที่สามก็คือ substrate นะครับ feeding substrate ก็คือยังไงเอ่ย นี่เลย นะครับ กลิ้งเกลียก <laughs> กลิ้งเกลือก ไม่ใช่กลิ้งเกลียก กลิ้งเกลือกไปบนพื้นผิวของอาหาร จากนั้นก็จะทำการแทะเล็มกินอาหารนะครับ substrate feeding ก็คือการแทะเล็มกิน แทะเล็ม ครูดนะครับ เช่น หนอน ไส้เดือน อ่าแต่ว่าไส้เดือนอาจจะเป็น suspension อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็น substrate แหละนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น bulk feeding นะครับ bulk feeding ก็คือการงับเป็นคำคำนะครับ งับเป็นคำคำเลยนะครับ ถ้าพี่พูดภาษาไทยผิดไปเนี่ย ก็อาจจะขอให้จำเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้มันเป็นการแปลแบบทับศัพท์มานะครับ การกินแบบคำ เช่น คน งู อ่า ก็คือพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆที่กินอาหารเป็นคำนะครับ กระต่าย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ดูดูดูได้จากภาพประกอบเลยก็ได้นะครับ โอเค การกินแบบคำนะครับ ไม่ใช่แบบดำอ่ะเดี๋ยวพี่แก้ให้ดีนิดนึง อาจจะมีสิ่งน้องๆสงสัยว่า เฮ้ยพี่ทำไมสอนไม่ลึกเลยนะครับ บางโรงเรียนเนี่ยสอนลึกมากกว่านี้เยอะ พี่ก็บอกพี่ก็เลยต้องบอกว่าอันเนี้ยถือว่าลึกแล้วนะครับ พย- พยายามจะลึกที่สุดแล้ว เพราะว่าต้องเข้าใจว่าหลักสูตรมันค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายนะครับ หลักสูตรกลางเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนาะนะครับ